ได้ครับได้
โอเคเริ่มเลยค่ะ
จะสิงไม่อยู่
อะไรนะคะ
ไอตัว love
ใช่ใช่ใช่
ถามเลยเนี่ย
เป็นยังไงกันบ้างครับเรื่องนี้
สนุกค่ะ
ระหว่างรอ
สนุกค่ะ
คุณจะพูดอะไรที่แตกต่างจากช็อตแรกไหม
ให้เขาตอบแทนกัน
เดี๋ยวพี่จะถามคำถามนะ
เมื่อกี้เราไม่ได้หลุดใช่ไหมครับ
เธอตอบ
นี่ทุกคนยืนยันนะ
คำถามที่จะถามเธอต้นจะหลุดแล้วพี่คิดไปแล้ว
ไม่หลุดเลย
ได้
กลัวแล้วเนี่ย
เอาไม่ถามแล้วหรอ
ตอบ
เริ่มเลยก็ได้
ตัว love
เริ่มเลยก็ได้
เอาเป็นสิบ
แป๊บนึง
ได้เริ่มแล้วครับบวงสรวงวันนี้ครับ Runaway ไปก็ตายเปล่าครับที่แบบเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็โปรเจกต์นะครับเอ่อ Runaway นะครับหนีไปก็ตายเปล่าเนาะอันนี้ก็เป็นเอ่อ Grow Entertainment นะครับก็ร่วมกับบ้านฉัตรนะครับก็ร่วมผลิตกันในวันนี้นะครับแล้วก็มีนักแสดงหลักสามคนเนาะน้องมิวสิกน้องปลายฟ้าแล้วก็น้องเปียโนนะครับแล้วก็มีพี่น็อตกับพี่ต้นด้วยมาเป็นในรับบทในในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้เนาะก็ถือว่าจริงๆเอ่อเราเองก็ตั้งใจมากๆเนาะทีมงานทุกคนนะครับก็เต็มที่มากๆ แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เองเนี่ยก็นับว่าเป็นเอ่อซีรีส์นิยายเนาะ จี แอล นะครับที่เป็นเอ่อซีรีส์
สยองขวัญ
สยองขวัญนะครับก็มีความท้าทายมากๆเนาะในปีนี้ที่เราได้เปิดตัวเป็นเอ่อซีรีส์นิยายผี จี แอล ในการทำในครั้งนี้นะครับก็ยังไงก็ขอฝากด้วยครับเพราะว่าทางผู้กำกับเองพี่โอ๊ตนะครับก็เต็มที่มากๆในการที่ได้รับร่วมทำในโปรเจกต์ครั้งนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยก็ติดตามนะครับรับชมนะครับก็ซีรีส์น่าจะ on ปลายปลายปีนี้นะครับที่ช่องสามนะครับยังไงก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะครับผมครับ
พี่โอ๊ตครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับซีรีส์ที่ออกมา girl love แนวสยองขวัญ
ครับก็ผมว่าถือว่าเป็นความท้าทายดีนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องแรกเลยครับที่เป็น girl love แล้วก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับผีด้วยเนาะซึ่งแล้วพอนิยายของคุณนักเขียนเขาเขียนมาดีด้วยแล้วเนี่ยผมว่ายิ่งเราต้องยิ่งทำให้มันดี ดีให้ภาพที่คนที่ได้อ่านไปอ่ะได้เห็นภาพแล้วแบบตรงตรงจากสิ่งนั้นหรือว่าดีกว่านั้นยิ่งขึ้นไปอีกครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วสำหรับเคมีของแบบว่านักแสดงแต่ละคนแต่ละคู่อะค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยถึงถึงแม้เขาจะเพิ่งเคยเจอกันในครั้งแรกอะแต่ผมรู้สึกว่าเออเขาน่าจะมีโชคชะตาต้องกันอะไรบางอย่าง ไม่ไม่ต่างจากในในเนื้อเรื่องเลยครับ
ครับ
เขาสนิทกันเร็วผมรู้สึกว่าเออเขาก็นั่งคุยเล่นอะไรกันไปเรื่อยๆใช่ครับ
เรียกว่าเคมีมาแน่นอน แล้วสำหรับนักแสดงอื่นบอกว่ามีตัวละครลับด้วย
ใช่ค่ะมีตัวละครละครลับหลายตัวเลยค่ะ
เมื่อกี้เราไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
เออเอาจริงว่าคะ
ใช่
แต่ออกมายืนก็ดูไม่ค่อยลับแล้ว เปิดเผยแล้ว
แล้วแล้วอย่างบทของน้องเปียโนที่รับบทเป็นผี ยังไงบ้างครับกับบทนี้ครับ
ยังไงกับบทนี้
อ่ากับบทนี้ครับ
เอาถามผมนะครับหรือถามเขา
พี่พูดกับ
ครับ ก็จริงๆผมจริงๆผมแอบสงสารน้องนะครับน้องน้องเขาน้องเขาหน้าตาหน้าตาดีมาก แต่ว่าน้องเขาถูกจับแต่งเป็นผีผมก็พยายามคุยกับพี่เนมคุยหลังทางประตูว่าทำน้องเขาให้เป็นผีที่สวยได้ไหมเราอย่าไปทำร้ายน้องเขามาก
เราเรามี part ที่เขาสวยนะคะ สวยแบบสวยมากด้วย แต่ว่าด้วยนิยายเนาะมันก็ต้องมีความแบบว่าเป็นสยองขวัญก็ต้องมีความแบบอาจจะพี่ขอโทษเปียโนด้วย
อยากสวยแค่ไหนจ่ายใต้โต๊ะ
เราต้องเห็นน้องสวยก่อนให้น้องได้เห็นได้โชว์ความสวยบ้างก่อนใช่ไหมคะ
ได้บ้าง
ต้องต้องได้บ้างครับ
ได้บ้าง
แต่ผมจะพยายามทำให้ผีเรื่องนี้ดูน่าจดจำแล้วกันครับ ครับ
ให้นักแสดงคนแนะนำตัวกับบทละครเอ่อ
character ในซีรีส์ครับ
จาก
จากมิวสิกก่อน
ได้ค่ะ ก็มิวสิกนะคะรับบทเป็นวินค่ะ ก็จะเป็นเด็กผู้หญิงที่เรียกได้ว่ากำลังจะตายแล้ว แล้วเราก็กำลังหนีผีที่เป็นแบบเจ้ากรรมนายเวรตามเรามา แล้วบังเอิญเราก็ได้มาเจอกับคนที่รู้สึกว่าเขาจะช่วยชีวิตเราได้ในระยะเวลาที่เหลือค่ะ
บทบทของเราหนักขนาดไหนมาเนี่ยต้องไปนอนในโรงแล้วมีโหอะไรไม่รู้มีการตามจองรางจองเวรกรรมเยอะมากหนักมาก
เข้าใจ คือจริงๆแล้วสิ่งรู้สึกว่าการเห็นผีแบบสั่งได้อะมันเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่เหมือนเราจะต้องแบบเป็นคนมี sense อยู่แล้วด้วย แต่ว่าครั้งเนี้ยมันไม่ใช่แค่แบบการมี sense หรือว่าเห็นผีแต่มันคือกำลังจะถูกเอาชีวิตอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าความสับสนของความรู้สึกตัวละคร น่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะ
มันหนักไหมบางทีเราต้องเล่นกับพวกความเชื่อในการทำพิธีสะเดาะเคราะห์นอนในโรงก่อนจะตายอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูเองก็รู้สึกว่าการแบบรู้สึกว่าเรากำลังจะตายอ่ะ หนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยไป touch หรือว่าไปสัมผัสมันมาก่อน แต่ว่าเราจะต้องมารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรากำลังจะเหลือเวลาอีกนิดเดียวแล้วอ่ะ เราจะทำยังไงกับเวลาที่เหลืออยู่ตอนนี้ดี
ไฟฟ้า
มาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปลายฟ้าค่ะ
ไฟฟ้า
รับบทเป็น
พูดดังๆเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปลายฟ้าค่ะ รับบทเป็นบุญบุญนิสาค่ะ ลูกของร่างทรง เรามีอาชีพเป็นมือปราบผีค่ะ
อ๋อ
คล้ายๆเป็นพ่อครัวเลย
อ๋อ ประมาณนั้นค่ะ
มีมีเวท
มีของขลัง
เอ้ยมีเวท
พิเศษอะไรที่สามารถไปฝากเขาได้ไหมพี่เห็นแบบปุ๊บแล้วประกาศไปเลย
อันนั้นน่ะเป็นของแบบว่าของพิเศษของหนูเลยแบบของติดตัวที่แบบ เป็นอันเดียวอันในโลกเลยที่เรามี
อืม
สำคัญมากแต่เราก็ให้เขาเพราะว่าเรารักเขายิ่งกว่าชีพตัวเอง
แต่ส่วนตัวเรามีความเชื่อหรืออะไรเรื่องพวกนี้
อะไรกันเนี่ย
เกี่ยวกับพวกอ่าสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวใช่ไหมคะส่วนตัวเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วค่ะ แล้วก็แบบว่าไม่ลบหลู่ด้วย เพราะว่าเราเชื่อ เรายิ่งแบบว่าพอมาเล่นมันก็อิน เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะอินกับเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วด้วย
เออแน่นอนมามันเป็นซีรีส์อยู่ในหลายคนคาดหวังเรา เอ็น ซี หรือว่าอ่าจากจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ยเรามีเนาะจุ๊บตอนสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มไปอ่าพี่ได้ดูมาแล้วยังไงบ้างนอกจากนี้
ค่ะก็มันเป็นซีรีส์ผีอะเนาะพี่แบบว่ามันก็จะมีทั้งความหลอนลุ้นแล้วก็เรื่องรักเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องมี แต่จะมียังไงบ้างก็ต้องรอติดตามนะคะ
อ๋อ เปียโนครับ
สวัสดีค่ะเปียโนนะคะรับบทเป็นจอมขวัญจอมขวัญนรการกุลนะคะ ก็ ที่ทุกคนเห็นนะคะ คือชาติปัจจุบันหนูนะคะ คือหนู ขิดแล้วค่ะ
เออ
แต่ว่าชาติที่แล้วอะหนูเป็น พี่น้องฝาแฝดกับพี่ต้นค่ะ ก็คือจอมขวัญแล้วก็จอมพลหนูอยู่ในครอบครัวที่ถูกเลี้ยงมาอย่างดีค่ะ ถูกเอ่อส่งไปเรียนที่อังกฤษทั้งคู่ค่ะ แล้วก็โดนครอบครัวกดดันแบบอยากให้จบมาปุ๊บเนี่ยทำธุรกิจกับครอบครัวแต่หนูเป็นคนที่รักอิสระมาก แล้วก็ได้มาพบรักกับใครสักคนหนึงหรือเปล่าก็ไม่รู้
จบก่อนตอนนี้นะครับผม
นะ
เดี๋ยวมันจะเยอะไป
อย่าเล่าหมดอย่าเล่าหมด
ไม่มีใครเบรกเลย
จบเรื่องแล้วหนูแบบเออเป็นผีตลอดเลย สวยของหนูมีแน่นอนเนาะการันตี
เพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะคือพูดหลายรอบมากเลยนะคะ คือโดนล่อซื้อมา ว่าจะได้เป็นผีที่สวยนะคะตอนที่หนู cast เนี่ย
เออ
โหหน้าเต็มแน่นอน
หน้าเต็มแน่นอน
คิดว่าหน้าเต็มบอกว่า character คือตรงเปียโนมากๆเลยนะคะ สูงขาวยาวผมดำตรง สรุปในผีคือในเรื่องไม่มีสวยสักตอนเลย
โดนหลอก
ต้อง
โดนหลอกมา
โดนหลอกมาค่ะแต่ว่าต้องรอลุ้นว่าในซีรีส์จริงๆจะมีสวยสักกี่ตอน
แต่ที่แน่ๆเราเป็นผีอินเตอร์แน่นอน
อินเตอร์แน่นอน
พี่เตอร์แน่นอนค่ะเพราะสำเนียงแบบว่า เดี๋ยวก็รู้
เออพี่ฟังแล้วแบบเออมันยากง่ายยังไงไหมกับการเล่นบทเป็นผีแล้วเหมือนเป็นตัวละคร
ค่อนข้างที่จะท้าทายมากค่ะ เป็นคือหนูเคยเกริ่นไว้นะคะว่าจริงๆแล้ว หนูไม่เคยรับซีรีส์เลย เพราะหนูไม่เคยเห็นตัวเองในเวอร์ชันที่แบบต้องมานั่งท่องบทแสดงอะไรเงี้ยค่ะ หนูชอบร้องเพลงมากกว่า แล้วพอได้โอกาสครั้งนี้หนูเลยลองดู เพราะว่า หนูจะชอบหนังที่แบบดราม่าไม่ใช่แบบมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นมุ้งมิ้งอาจจะไม่ใช่แนวก็เลยพอเป็นเรื่องนี้โอ๊ย เรื่องผีก็คิดว่าเฮ้ยหนีผีอ๋อเป็นผีไล่เขา อะไรอย่างนั้น
หนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงหนูจะสวยตอนชั่วโมงไหนคะ
สวยกี่โมง
เป็นคำถามที่ หลังอาบน้ำ
ต่อไปค่ะคุณตัวละครลับค่ะ
ครับผม
ไปตรงกลางเลยลูก
เออ
อ๋อครับ ครับผมผมต้นนะครับ ก็รับบทเป็นจอมพลนะครับผมพี่ชายของจอมขวัญ
เออ รับยังไงจะมีเปิดเผยอะไรมากกว่าที่ไม่รับที่อะไรอย่างนี้ไหมของพี่ต้นหรือว่ายังไงเอ่ยบทของเรา
อ๋อ ก็บอกแล้วครับว่าจะเป็นตัวละครลับนะครับผมอาจจะมาในตอนที่กำลังแบบคับขันอะไรเงี้ยครับผมก็รอติดตามได้ครับผม
ร้อยหกสิบแปดชั่วโมงเราจะไม่รับตอนชั่วโมงไหน
เออ
ก็อาจอาจจะเป็น ผมก็ยังไม่แน่ใจเลยครับผมก็แล้วแต่ผู้กำกับได้ออกเมื่อไหร่
เอาถามถามพี่ต้นดีกว่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงที่เป็นที่ตายถ้าคิดเป็นวันกี่วันติ๊ดติ๊ดพี่คิดมาแล้ว
สามวันครับผม
ปี ให้ทายใหม่
เจ็ดร้อย
เอาให้สามครั้งอ่ะกี่วันจ้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดชั่วโมง
ร้อยหกสิบแปดชั่วโมง
ร้อยหกสิบแปดชั่วโมง
อ่านยี่สิบสี่จากตุ๊ดตุ๊ดพี่คิดมาแล้ว
เจ็ดวัน
อ้าวเก่งมากเออ
โอเคครับ
จะเล่นจริง
ครับผมก็โอเค ต่อเลยครับผม
พี่น็อต
เจ็ดวันครับ
อ่า
ตอบแล้ว
ทีหลัง
อ๋อ
ที่กด
ครับ
อ่ะของเราครับ
ที่ท
โอเคพูดได้ใช่ไหมครับ
ำครับ แต่ว่าเก็บไว้นิดนึง
เดี๋ยวนิดนึงก็ในเรื่องนะครับรับบทเป็นพี่ทำครับ แต่ว่าจะเป็นจะเกี่ยวอะไรกับตรงนี้คนไหนบ้างรอติดตามแล้วกันนะครับ
เป็นพี่ชายน้องบุญ
เป็นพี่ชายเอาเอางั้นเลยเหรอ
ได้
โอเคครับ
บอกได้บอกได้แต่ว่ามากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
โอเค ก็คือเล่นเป็นพี่ชายของน้องบุญนะครับ ก็ในเมื่อเรามีน้องสาวที่เป็นมือปราบแล้ว พี่ชายก็ต้องเป็น
อย่าบอกนะว่า
ไม่ได้เป็นอะไรเลย
ก็ไปติดตาม
เอายีนเด่นไปให้น้องหมดแล้ว เป็นคนที่น่ารักครับผมเป็นพี่ชายที่น่ารักแน่นอน
แล้วก็ต่อซีรีส์เรื่องนี้ยังไงบ้างคะตอนนี้ขั้นตอนอยู่ตรงไหนอะไรแล้วจะได้ดูเมื่อไหร่มิวสิกด้วย
ตอนตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มเปิดกล้องค่ะ ก็ใกล้ๆแล้วนะภายในเดือนสิงหานี้เราเปิดกล้องแน่นอน ตอนนี้ก็ pilot แล้วอยากให้ทุกคนแบบติดตาม pilot ของเรา ถ้าใครยังไม่ดูอยากให้ดูค่ะ เพราะว่ามันเข้มข้นมาก เราพยายามจะปั้นช็อตพี่โอ๊ตก็คือถ่ายแบบ cinematic เลยช็อตต่อช็อตดีไซน์ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่กับวงการ Girl Love ด้วย ก็อยากให้ทุกคนแบบติดตามมากๆจริงๆค่ะกับซีรีส์เรื่องนี้
น่าจะเป็น location ที่แบบหลอนๆแน่ๆ
ก็ก็ประมาณนึงค่ะประมาณนึงก็ทุกทุกฝ่ายทุกทีมก็พยายามทำให้เอ่อเหมือนกับนิยายมากที่สุดและใกล้เคียงที่สุด เพราะว่าเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเอ่อแฟนคลับนิยายเยอะมากค่ะ เราก็อยากให้คนอ่านแบบได้รับเต็มๆเป็นภาพแบบที่คนอยากเห็นนะคะ
เปิดกล้องแล้วแล้วก็จะได้ดูภายในปีนี้ไหมคะ
ภายในปีนี้แน่นอนค่ะ
ไวมาก
ค่ะ ภายในปีนี้เอ่อเราบอกเรายังไม่บอกเนาะ
ปลายปี
ปลายปีปลายปีค่ะ อะไรนะคะ
ฮาโลวีนไหมฮาโลวีน
ยังไม่บอก
ค่ะ
ยังไม่บอก
ค่ะ
ไม่บอกเท่ากับ
ไม่บอก
ค่ะ อาจจะใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆค่ะ
งั้นขอตัวแทนฝาก
ฝากติดตามซีรีส์นี้ครับ
ค่ะ
น้องเลย
มิวสิกเลยค่ะ
อ่าได้เลยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ จี แอล ที่มีรสชาติแตกต่างจากที่ทุกคนเคยได้แบบว่ารับชมกันแน่นอน ยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ ว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ไม่ได้มีแค่ผีแน่นอน มันจะมีเรื่องราวอีกเยอะมากๆ ที่ทุกคนสามารถรอติดตามได้ค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
ใครจะฝากไหม
ไฟฟ้าหน่อยครับฝากหน่อยลูกฝากติดตามซีรีส์หน่อยครับ
ค่ะ ก็อย่างที่มิวสิกบอกเลยค่ะ รับรองว่าเรื่องนี้มันครบรสมากๆ แล้วก็หนูเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับประเทศเรามากๆเลยค่ะก็สนุกค่ะรับรองได้เลยเพราะพวกเราตั้งใจกันมากๆค่ะ
โอเค ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับ
เชิญถ่ายรูปนะครับ